สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ อีสานในกรุงนะครับ อ่า ไผเข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สู่การสู่งานในกรุงเทพเนาะ มื้อนี้ก็บ่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราเคยมีประสบการณ์ไฟลุกมาแล้ว นี่นะครับเป็นถาดรองข้างล่างสิเป็น น้ำนะครับ เอ่อ
อืมคน
มีคนแนะนำมานะครับ เสี่ยบอมนะครับ แนะนำมาว่าต้องใส่น้ำข้างล่าง เราจะมาลองมาใส่น้ำบ้างนะครับ อ่า วันนี้ก็เป็นเนื้อนะครับ เนื้อ เอ่อ เป็นเนื้อติดมันนะครับ หรือเขาเอิ้นหยังอะ ดาวกระจายบ่ มันสิเป็น ดาวกระจายนะครับ ติดมัน อันนี้ก็แก้วนะครับ แก้วขมเฮาเคียงเตรียมพร้อม ทุกอย่างพร้อมนะครับวันนี้ ไม้ก็พร้อมนะครับ
โอ้ย
อ่า เดี๋ยวตั้งกล้องกันนะครับ โอ้
ต้องแมวนะ
โอเค แม่นยิ้มแล้ว
น้องน้ำพูโดน
ได้ เอานะครับ เบิ่งมื้อนี้สิเป็นจั่งใดอีก ตามคำแนะนำของ คนที่เขาเจ้าเคยเฮ็ดนะครับ ว่า ใส่น้ำข้างล่างมันจั่งไฟจั่งสิบ่ลุก มื้อนี้ไฟสิลุกบ่มาติดตามรับชมเลยครับ เบิ่งไปพร้อมกันครับ ไฟลุกอีกนี่ไป สิได้ไปหาคนแนะนำอยู่นี่ นะ สุดยอดเลยครับ
พ่อเข้าใจคุณพ่อ
แม่น แม่นสวัสดีไหม
หืม
สวัสดีไหมครับ
ต้นไหนคุณพ่อเข้าใจ
มามานั่งลง ถ้าสวัสดีก็มานั่งลง
ต้นไหนคุณพ่อ
ทอดเนื้อไงครับ นี่ครับ ได้เลยพี่น้อง กิน
น้อง
อ่า ข้าวแลงนำกัน ใบอันกินเรียบร้อยแล้ว
อ่า
นี่ อู้
แมว
อ่า ควันมาแล้ว นี่ครับ เราสิมาเบิ่งว่ามื้อนี้มัน ไฟสิลุกบ่ แต่ว่า
อืม
ไฟ
อืม
ไฟหยุดไปแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน อยู่กับไบอัน ไบอันกินข้าวเรียบร้อย เอาใส่ แต่ว่าควันคือส่งหลายๆยันโดนอีกเรื่องวันนี้ <laughs> ตั้งกล้องไว้นะครับ อันนี้เป็นไม้กันสั่นเนาะ
แมว แมว
แม่นอิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเอามาทัก
แล้ว
ทักทายหน่อย เอาเอาสามสองหนึ่งเอา
ไม่ใช่ชา
วันนี้แวนกินข้าวหรือยัง
น้องอิ่มแล้ว
น้องอิ่มแล้วหันหน้ามา ว่าแมนคว่ำเพลินครับ ไอ้ไฟบลุกนะครับเอาน้ำใส่ข้างล่างนะครับ เออขอทาครับเห็นไหมครับน้ำ ไอ้มันมันหยดลงมันก็ไปถึงน้ำนะครับเห็ดบ่อยเห็ดให้ไฟลุก แต่ว่าก็รอเบิ่งต่อๆไปนะครับว่าจะเป็นจังไดตอนตอนนี้ยังบ่มีไฟนะครับ อืม เนี่ยก็ อืม เนี่ย ได้การแล้วครับครั้งหนึ่ง ในความที่เขาเป็นเนื้อนะครับห้องบ่ต้อง ต้องสุกปานใด สุกมันจะแข็งนะครับ พอเพิ่ม
แม่หนูนี่ ผมไม่ไปไหน เอา ของแม่
แห้งยันไฟลุกอยู่อยู่บ่ลุกเข้าท่าครับเข้าท่า
แม่ดูแม่ แม่ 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 หนูไม่นอน เราหิวโดน โอเค จบแล้วแม่
อืม อร่อยครับ
โอ้ยนี่ไม่ไหวแล้ว โอ้ย นี่ไม่
เอาละครับมาแล้วมาแล้วเบิ่ง เบิ่งเขาหยดติงติงครับข้างล่างผมใส่น้ำเนาะ บ่มักเลย เนี่ยไม่ยามมาถ่ายไอ้ บันทึกคลิปนะครับเสียงรถแล่นผ่านหน้าบ้านเนาะ บ่สามารถที่จะเลี่ยงได้
พ่อพ่อ ไปไหน โอ้
เพราะว่าบ้านเขาติดถนนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมั้ง
เอาละครับโอ้เนื้องามแฮง อันนี้เป็นเนื้อ ดาวกระจายนะครับดาวกระจายคือมันทั่วเนื้อเลยครับ ผู้ใด อยากลองรสชาตินะครับของเขาลิ้มรสชาติก็ลองซื้อมากินดูนะครับ ว่าอยากได้แล้วนี่
What?
ได้ที่แล้วนี่
Nine, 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 nine,
ได้การแล้วครับ เอาลงมาสันเลย อู้ เนี่ยสุดยอดเลยครับงามแฮง เนื้องามแฮงอู้ งามจริงๆ
หายใจเดาลูก
อืมแม่นกินไหม
ไม่กิน
น้องไม่กิน ถ้าไปซื้อเพื่อนนี่โอ้แพงนะครับเนี่ย เนี่ย อืม
น้อง
ดูชัดๆนะครับ
น้อง น้อง น้องเคย บอง
โอ้ย เดี๋ยวเราจะมาซิมกันเลย
บัดบิดนะโน่ โอเค ขอปิดนะ
เปิดละเปิดเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮะ
อย่าเพิ่งก่อน
ไปที่นอน ไปที่นอนนอน
อืมไปกินก่อน อืม สุดยอดเลยครับ
เด็กทอดด้วยนะ
ได้
ไม่เผ็ดนี่ไม่เผ็ดดอก
อืม
ไอ้ น้องไม่ไหว น้องมาทีจิ้ว นี่นะ
สุดยอดแล้ว แจ่วขมอำลำนะครับ อืม ซื้อในร้าน สิบ่ร้อยสองร้อยบ่ครับเนี่ย หน่อยหนึ่งนี่ โอ้ สุดอยู่หม้องนี้ดีวะ เพิ่งเคยกินนะครับเนี่ย เจ้าของร้านเนื้อเพิ่นแนะนำมาครับถ้าเนื้อย่างต้อง เนื้อดาวกระจายครับ อืม แซ่บอีหลี อืม เรียบร้อยนะครับ บ่มีไฟลุกผ่านผ่าน รอบนี้ผ่านแฮง ว่าแต่ไฟสิลุกบึ้มบึ้มคือรอบก่อน <laughs> รอบนี้ไม่มีนะครับนะ อืม สวยงามมากเลยครับ เนื้อรู้สึกว่า มันสิบ่คือเนื้อที่เราเคยกินนะครับย่างเนื้อทั่วไป เขาสิมีความ แบบจั่งใดล่ะแบบเหนียวเหนียวนุ่มนุ่มนะครับ สิบ่หยาบเบิด มีความติดมันของเขา โอ้ซื้อมากินเรื่อยเดะนี่ แซ่บแซ่บ เห็นความเพิ่นอีหลี เราอยากได้เนื้อแซ่บเราก็ต้องถาม คนขายเนื้อ อื้อหือ มันต้องย่างแบบได้มาใหม่ใหม่เลยครับ คือสิแซ่บกว่านี้ นี่เนื้อเกือบอาทิตย์แล้ว แต่ส่ำนี้ก็ยัง โอ้ สุดยอดเลย อะ เบิ่งใกล้ใกล้เบิ่งใกล้ใกล้ ต้องเบิ่งใกล้ใกล้ นี่ อื้อหือ สุดยอดแล้วครับ เรียบร้อยครับเนี่ย อืม เนื้อบ่ได้ปรุงอิหยังทั้งสิ้นนะครับ อิ่มแล้ว เอามาเฮ็ดเป็นตัวอย่างเบิ่งครับ ลองซื้อมากินเบิ่งครับ เอ่อ เนื้อ เนื้อดาวกระจายบ่ เนื้อเนื้อหินอ่อน ที่ไอ้ร้านค้าเขารู้จักนะครับ ถ้าไปร้านก็บอกว่าเนื้อ อยากได้เนื้อย่างว่าซั่น เนื้อแบบไอ้ดาวกระจายครับ เขาสิหาให้นะครับ ผมทดลองซื้อมาเบิ่ง โอ้ ถือว่ามันเหนียวเหนียวนุ่มนุ่มนะครับ บ่หยาบ สามารถกินได้นะครับ เคี้ยวได้พอดีเลย ถ้าสั่งในร้านนี่แพงนะครับเนี่ย เพิ่นเนี่ย แพงแรงเนี่ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกท่านสู่การสู่งานในกรุงเทพนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ